บัดนี้ถึงเวลาสว่างแล้ว ที่พวกเราชาวพุทธ ผู้เป็นอุบาสกอุบาสิกา ประดุจเทพบุตรเทพธิดาในเมืองมนุษย์ จะได้พร้อมใจกันมา สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย ซึ่งเป็นที่พึ่งที่ระลึกอันสูงสุดที่แท้จริงของเราทั้งหลาย สิ่งอื่นนอกจากนี้ ไม่ใช่สรณะ เพื่อดับทุกโศกโรคภัย เพื่อประโยชน์และความสุขความเจริญ เพื่อความสำเร็จของชีวิตและธุรกิจการงานของเราทั้งหลาย ในปัจจุบันนี้ เพื่อปิดอบาย ไม่ไปเกิดในมหานรก ไม่ไปเกิดเป็นเปรต ไม่ไปเกิดเป็นอสุรกาย ไม่ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน และเพื่อไปเกิดบนสูงสวรรค์ เสวยทิพยสมบัติอันตรการตา และเป็นสหายแห่งเทวดาทั้งหลาย เพื่อหลุดพ้นจากภัยในวัฏฏะสงสาร เพื่อบรรลุมรรคผลนิพพาน อันเป็นบรมสุข นิรันดร